นี่ผมอยู่กับ ลิขแขนงครับ กับมือโปรครับผม น้อยผู้ชายอิสระครับ
มือโปร ดูว่า
นะครับเดี๋ยวทุเรียนตรงนั้นก็หล่นใส่หัว เนี่ยครับขอลังขึ้นอยู่ครับเขาให้เขาลื้อแหนงไว้ต้นสุดท้ายแล้วครับ ครับต้นสุดท้ายเขาจะได้เมียสวยแน่นอน
ว้าวได้กี่ลายเจ้า
เขาต้องไอ้คนลาวด้วยกันไว้อยู่
<laughs>
แอบชอบเมียเขาครับ
น่านบอกไปเลยได้บาทนี่
ผู้ชายคนนี้แม่ไม้ก็ได้ลูกติดก็ดีครับ
มันจะเป็นงาน
ขอให้เป็นงานครับ นี่เขาลิกแขนงขึ้นข้างบนแล้วดูฝีมือนะครับนะ นะนะเลื่อยไม่ใช้นะใช้ตะไคร้ยักษ์ ถ้าตะไคร้มันห่างเนาะ
ข้อแข็งอ่ะ
ขึ้นไว้แล้วขึ้นไว้แล้ว
คนข้อแข็งนะ
นี่ครับ ผู้ชายคนนี้ไม่ธรรมดา
ฝากได้ไหมว่าได้ไหมฝากได้ไหม
มันก็ว่าว่ะ ผู้ชายคนนี้ไม่ธรรมดา
ตัดมือเดียวก็ได้วันนี้ <laughs>
แม่ไม้ก็ดีลูกติดก็ดี ทำงานเก่ง กินข้าวก็ประหยัดกินข้าว ข้าวเหนียวจ้ำน้ำปลาครับกับไข่ลูกหนึ่งเขาก็อิ่มแล้ว
เอ่อ
บอกแล้วว่าเขาไม่ธรรมดาดูพี่น้องดูใกล้ๆชายคนนี้ไม่ธรรมดาครับไข่ลูกหนึ่งจ้ำน้ำปลาก็อิ่มแล้วครับ หรือ กินข้าวเหนียวกับเกลือก็ได้ครับ เขาประหยัดเงินเขานี่โอ้โหวิกวิกหนึ่งนี่ออกเหลือเยอะชิบหาย เหลือ พันกว่าบาทก็มี <laughs> นี่ครับ งานของเขา ไปขึ้นไปยันยอดนะครับ ถ้ายอดหักนี่รับรองว่าเสียเงินอีกแล้วครับ
นี่แหละครับ
ยอดแล้วครับเดี๋ยวดูครับดู ซูมให้ดูใกล้ๆเลยครับ มือโปรไม่โปรครับดูกล้องออกมาก็ได้กล้องออกห่างๆครับหักแล้วครับ
ออกกล้องนี่คือว่าห่าวแต่แหละ
โอ้โหนี่ครับทำได้ครับหักมือเปล่าครับถ้าออกกล้อง
อันนี้
นี่แน่ โอ้ สูงไม่สูงวัดจากพื้นดินดูครับพี่น้อง ฝากอะไรถึงแฟนๆด้วย ผมยังโสดใช่ไหม ขอแม่ไม้สักคน จบข่าว
ผมยังโจโสดอยู่ตอนนี้ฮะ
ไม่ต้องพูด